สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ พบกันเวทน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเสมอสิงห์ลูกพ่อหลวงวังพบกับทางด้านทองพยัคฆ์จอมโหดสิงห์ของพี่น้ำฝนพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ คู่ที่สามการสดนะครับเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจตพบกับทางด้านยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยพบกับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบระหว่างทางด้านพันศักดิ์ววรรณทวีพบกับทางด้านพลังบุญแอสสันปาตองพบกับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำนะพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ นับการเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น ก่อนที่ผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะมาชี้แนะนะสมาชิกการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนะครับเป็นเพียงการนะครับคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมจะเน้นนะครับทรงมวยทางมวยนักมวยเข้าก่อนได้เปรียบนะครับ ตามทางมวยและทรงมวยส่วนผลแพ้ชนะสมาชิกพยายามดูรูปเกมการชกบนเวทีเป็นหลักนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างหรือว่าผิดหมดถูกหมดก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับคู่หนึ่งนะสมาชิกสำหรับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรนำโชคสอภูมิพัฒน์พบกันในเวทน้ำหนักครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหรือด้านฉัตรชัยน้อยเสน่ห์รักทัวร์อายุสิบเก้าปีนักชกจากจังหวัดสงขลา สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดทางด้านฉัตรชัยน้อยนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงดีนะครับหมัดศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดคือแพ้น็อกยกที่หนึ่งด้านเพชรแซมสั้นจอพิจากีฬา สยามนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุด ชนะน็อกยกสองด้านชนะศึกสอคูเมืองที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์อายุ ยี่สิบ ปี นักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ทางด้านพรนำโชคนะเป็นมวยถนัดขวานะครับตรงมวยมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเพชรสุวรรณโอมสุราชที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉัตรชัยน้อยนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับฟอร์มการชกแปดไฟหลังสุดแพ้เป็นไฟเดียวนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีโดยเฉพาะหมัดและศอกออกได้หนักได้แรงครับ แล้วก็ฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าดีนะครับอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจฟอร์มกำลังดีนะครับอยู่ในแผนการสร้างของโปรโมเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินพรนำโชคนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีฝ่านะครับกระดูกมวยประสบการณ์เวทีเนี่ยมีมากกว่าอายุจริงมากกัน สองถึงสาม ปีนะครับแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังมาครับสี่ไฟหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้มาตลอดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับกล้าแรกกล้าสวนอาวุธหลักเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับ แต่ตัวนักมวยเองไปปลายก็โดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมเหมือนกันนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ยังไงก็ดูว่าเป็นรองแน่นะครับ สรุปการเคาะวิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสดส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดอย่างด้านฉัตรชัยน้อยรักกี้บันเทิงดูว่าต้นๆนับเกมเล่นจังหวะฝีมือวงนอกยังไม่ปะทะที่วงในนะครับจังหวะการออกอาวุธทางด้านฉัตรชัยน้อยจะออกได้หลากหลายรวดเร็วออกได้หนักได้แรงกว่านะครับโดยเฉพาะหมัดและศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านฉัตรชัยน้อยดูดีฝ่านะครับตามทางมวยและทรงมวยมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วขอให้ทางด้านฉัตรชัยน้อยชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักลูกแรงของวุฒิสู้ครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะพรนำโชคสอบภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดครับเป็นการพบร่างทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังพบกับทางด้านทองพยัคฆ์จอมโหดสิทธิ์ของพี่น้ำฝนพบกับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังหรือชื่อเก่าคือแฟนฉันบอลมหาชัยอายุ ยี่สิบ ปีนักชกมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด ทางด้านเสมอสิงห์นะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวนะทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะหมัดศอกก็ดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกสามด้านเพชรชัยชนะเดชเดโชที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนทางด้านรักแสนสุขโชติบางแสนแบบหมดสี่ยกเป็นต่อ หลายช่วงตัวมากนะครับแล้วก็พลิกราคาแพงในยกที่ห้านะครับ ส่วนทางด้านนักชกด้านฝ่ายเงินทองพยัคฆ์จอมโหดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือชื่อเก่าคือสมิงเดชศิษย์อภิชาติมวยไทยยิมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนักชกมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจอมโหดมวยไทยยิมทางด้านทองพยัคฆ์นะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงมาสอยดีเก่าเกมเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนด้านจอมเผด็จนุปานบุรีที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ไฟล่าสุด มาย้ำแค้นเอาชนะคะแนนด้านจอมเผด็จนุปานบุรีได้อีกไฟครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเสมอสิงห์นักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าครับสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าครับซ้อมที่ทีมงานคนจัดฟอร์มการชกช่วงหลังก็มีแพ้บ้างชนะบ้างครับประเภทมวยเอาครบเครื่องนอกได้ในดีแต่ตัวนักมวยเองด้านเสมอสิงห์ครับก็ประเภทมวยการยืนและไม่ไปไม่มั่นคงครับโดนบทโดนเบียดยุบย่นยอมโดนหนักโดนแรงมีทิ้งตัวนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินทองพยัคฆ์นักชกรุ่นพี่นะครับอายุมวยมากกันอาจริงมากกัน สามถึงสี่ ปีนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยก็บอกว่าช่วงหลังเนี่ยผ่านมวยก็พอๆกันครับ การชกของด้านทองพยัคฆ์เนี่ยขาดความต่อเนื่องนะขาดความต่อเนื่องนะครับชกหยุดหยุดให้หายนะครับการกลับมาภาคนี้ด้านทองพยัคฆ์น่าจะกลับมาภาคสุดท้ายนะครับแล้วก็อายุตัวอายุมวยก็มากแล้วครับการกลับมาภาคนี้นะครับหลังจากหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานประมาณหนึ่งปีนะครับกลับมาชกไว้สองไฟชนะติดต่อทั้งสองไฟนะครับด้วยการชนะนักชกที่อายุมากแล้วทางด้านจอมเผด็จนุปานบุรีทั้งสองไฟนะครับ ทางด้านทองพยัคฆ์เองก็ประเภทมวยฝีมือเก่าเกมนับดักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดและศอกอ่อยดีนะครับแต่ตัวนักมวยเอง ข้อเสียคือเป็นมวยที่การยืนและไม่ไปไม่มั่นคงนับโดนบดโดนเบียดยุบย่นไม่ยอมและที่สำคัญทางด้านทองพยัคฆ์เวลาเข้าวงในไม่ชอบไล่แขนครับชอบลงล่างครับคือข้อเสียเปรียบนะครับ สำหรับคู่ที่สองการสดนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมดูว่าประกบมาถูกคู่นะครับเกมการชกน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกโอกันสนุกนะครับเกมการชกในยกต้นน่าจะเบียดกันนะครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายยกท้ายนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านทางด้านเสมอสิงห์ดูว่ารูปร่างชกได้สูงที่ลอยฝ่าครับจังหวะเข่าในดูว่าทางด้านเสมอสิงห์จังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงน่าจะทำได้ดีฝ่าครับโดนต่อโดน มั่นคงกว่าจะบทเบียดชนะทองพยัคฆ์จอมโหดสิงห์พี่น้ำฝนไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกนะเป็นการผู้ร่างทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจตพบกับทางด้าน ยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยนะพบกับน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจตหรือชื่อเก่าคือเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรม อายุสิบเก้าปีนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ้าเจตจังหวัดเพชรบุรี ทางด้านยอดเสกสรรนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวา จังหวะดักเตะดักแทงนะดีครับหมัดศอกออกดีศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมเข่าในแข็งแรงใช้ได้ครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกระชิดก็ออกได้ดีครับหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนทางด้านกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านใจเพชรสิงห์มาวินรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือครับยอดเพชรเพชรภูมิคุณมวยไทยนะครับหรือด้านยอดเพชรพอเจริญแพทย์หรือชื่อเก่าคือศักดิ์มงคลสมศักดิ์ก่อสร้างอายุยี่สิบสี่ปีนักชกมาจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรทางด้านยอดเพชรนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างชกชกเนี่ยสูงยาวเลยครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกนะปอดใหญ่ปลายแรงการยืนเลยไม่ปลายมั่นคงหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านสิงห์อุบลออุดรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วไฟล่าสุดชนะน็อกยกสามด้านพยัคฆ์เมคินกอสุวรรณทัศน์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับยอดเสกสรรนักชกรุ่นน้องประเภทมวยจังหวะฝีมือเอาครบเครื่องนอกได้ในดีหมัดและศอกอ่อยดีนะฟอร์มการชกมีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ตัวนักมวยเองนะทางด้านยอดเสกสรรนะเป็นมวยที่การยืนแล้วไปปลายไม่ค่อยมั่นคงครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมแล้วก็ข้อเสียอย่างด้านยอดเสกสรรนะเวลาชกเป็นต่อนะคุมเกมไม่เก่งนะป้องกันอาวุธไม่เก่งนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายนะครับยอดเพชรนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีอายุมวยมากกันนะครับอายุจริงมากกัน สามถึงสี่ ปีรูปร่างชกได้สูงที่ลอยกันอีกครับประเภทมวยสูงยาวนะครับสูงเลยนะครับเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกนะครับแต่ตัวนักมวยเองด้านยอดเพชรข้อเสียเลยคือว่าเป็นมวยที่ท้องค่อนข้างบางนะครับโดนต่อยท้องไม่ค่อยดีนะครับโดนแล้วออกอาการสะดุ้งให้เห็นตลอดเกือบทุกไฟต์ครับ ส่วนความเชื่อถือด้านยอดเพชรเองก็ดูว่าเป็นรองครับบางไฟต์ราคาก็มาแย่งกันเล่นตรงข้ามครับความเชื่อถือเนี่ยดูว่าเป็นรองชัดเจนเลยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกส่วนตัวมวยคู่นี้สมาชิกผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านยอดเสกสรรนักชกรุ่นน้องดูว่าเกมยังไม่ไม่ปะทะวงในนะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกนะทางด้านยอดเสกสรรครับอาวุธวงนอกจะออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าออกได้หนักได้แรงกว่าโดยเฉพาะหมัดและศอกทางด้านยอดเสกสรรเนี่ยใช้ได้ดีนะมีโอกาสกดนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยผมคิดว่าเข้าไปทางด้านยอดเสกสรรก่อนดูว่าที่เปรียบนะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดแลกวุไปแล้วขอทางด้านยอดเสกสรรครับอย่าเน้นปั้มเข่าวงในมากครับดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักลูกแรงของอาวุธสู้ครับออกหมัดและศอกครับแล้วก็เน้นเตะขาเยอะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในดูดีฝ่าจะชนะยอดเพชรเพชรภูมิเพชรพรมคุณมวยไทยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่สุดท้ายนะคู่สุดท้ายการสดครับเป็นคู่เอกนะเป็นการพบกันทางด้านพันศักดิ์ววรรณทวีพบกับทางด้านพลัง พลังบุญแอสสันป่าตองพบกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับพันศักดิ์ววรรณทวีอายุยี่สิบสามปีนักชกมาจากจังหวัดชัยภูมิสูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด ทางด้านพันศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวานะจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะหมัดศอกรุนแรงบูสู้ดีนะครับ เข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงนะครับข้อแขนแข็งมีลูกยัดแซงแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีศอกระประชิดอ่อยดีหุจใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์รายการวันชิปยิปที่เวทีมวยลุมพินีแล้วไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านรานเซินจิ้งครับที่ที่ประเทศจีน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับพลังบุญแอสสันปาตองถึงด้านพลังบุญ วอสันใต้ครับอายุยี่สิบสี่ปีนักชกจังหวัดเชียงใหม่สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอวสันใต้จังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านพลังบุญนะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยหนักแรงนะหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงศอกระประชิดอ่อยดีหุจใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเมาคีฉออาจารบุญที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดพลิกเอาชนะคะแนนด้านซาเวียกอนซาเรสรายการวันชิปที่เวทีมวยลุมพินี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับพันศักดิ์นักชกรุ่นน้องแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยจะดูดีฝ่าครับฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าสดมากโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยครับชนะติดต่อมาห้าไฟรวดสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงครับอาวุธถนัดจะเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายมั่นคง ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะพลังบุญนักชกรุ่นพี่ทำฟอร์มการชกช่วงนี้ถือว่าสดมากครับชนะติดต่อมาสี่ไฟนะครับแล้วก็แพ้เป็นไฟชนะชนะมาห้าไฟนะครับแล้วก็แพ้เพียงไฟเดียวเท่านั้นครับเป็นการพลิกแพ้ให้ทางด้านเมาคีชออารันบุญครับแบบดูว่าอาวุธดูดีฝ่าน่าชนะด้วยซ้ำนะครับสภาพร่างกายทางด้านพลังบุญช่วงนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเช่นกันครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธก็ได้หนักได้แรงทุกลูกเช่นกันครับ สำหรับคู่ที่สี่ครับคู่เอกการสดเนี่ยผมดูว่าเกมการชกมวยคู่นี้สมาชิกต้องออกบอกว่าประกบออกมานะครับถูกคู่ถูกเวลาครับทั้งคู่ในประเภทมวยอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนบู๊สู้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ ดูว่าเกมการชกของมวยคู่นี้สมาชิกน่าจะออกมานะครับแลกอาวุธกันสนุกเลยนะครับต่างฝ่ายประเภทบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนด้วยกันทั้งคู่เกมการชกน่าจะสนุกถูกใจแฟนมวยนะครับเกมในยกต้นๆเนี่ยน่าจะเบียดกันตลอดนะครับผลแพ้ชนะ จะไปวัดกันที่ยกท้ายๆเกมไปปลายนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านพันศักดิ์นะผมดูว่าเข่าในด้านพันศักดิ์จะเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าจังหวะบิดเบียดกันมานะครับดูว่าทางด้านพันศักดิ์เนี่ยเขาลูกเก่งอีกลูกคือเหลี่ยมตัวนะครับเหลี่ยมบิดล้มเนี่ยทำได้ดีมากนะครับทางด้านพันศักดิ์ผมดูว่าลูกนี้น่าจะเอามาใช้ได้เปรียบนะครับกรณีคู่ขี้สูสีมาหักล้มเนี่ยดูดีฝ่านะครับหาตัวชนะหักทีเดียวมีโอกาสชนะเลยนะครับ จะบทเบียดชนะพลังบุญววสันใต้ไปได้แบบสนุก เราก็จะมาทำการสรุปการเคาะวิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คุยหนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกฟอร์มสดรุ่นน้องทางด้านฉัตรชัยน้อยรักกี้บันเทิงนะครับผมดูว่าอาวุธออกได้หนักได้แรงความเป็นมวยดูดีฝ่านะไปปลายยุบย่นดูดีฝ่าอยู่ในแผนการสร้างของโปรโมเตอร์นะครับจะชนะพรนำโชคสองภูมิพัฒน์ไปได้แบบสนุกคู่ที่สองเลือกชอบด้านนักชกเจ้าถิ่นอย่างด้านเสมอสิงห์ลูกพ่อหลวงวังนะครับดูว่าจังหวะฝีมืออาวุธดูดีฝ่าครับอาวุธวง จังหวะฝีมือดูดีฝ่านะครับไปปลายยุบย่น ดูดีฝ่าจะชนะทองพยัคฆ์จอมโหดสิทธิ์ของพี่น้ำฝนไปได้สนุกคู่ที่สามเลือกช่องด้านยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจนครับดูว่าต้นๆอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงกว่านะครับลุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะไปปามยุบย่นดูดีฝ่าชนะยอดเพชร เพชรภูมิคุณมวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่เลือกช่องด้านพันศักดิ์วอวันทวีนะครับดูว่าโดนต่อโดนบูสู้ดุดันฝ่านะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า เหลี่ยมหักเหลี่ยมเทเนี่ยทำได้ดีฝ่านะครับโดยเฉพาะลูกหักเนี่ยทำได้ดีนะครับจะชนะพลังบุญแอสสันปาตองไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบไปที่คู่สี่ขาสดคู่เอกเลือกชอบด้านพันศักดิ์วอวันทวีนะครับผมชอบไปที่ สภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีฝ่านะเข่าในแข็งแรงกว่าแล้วก็ลูกเหลี่ยมหักเนี่ยทำได้ดีนะครับจะชนะพลังบุญนะครับชอบด้านพันศักดิ์มวยเด็ดดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคุณครับ